เดี๋ยวมาดูปานเจริญเก็บข้างคันนาครับ ก็คือชาวนายังไม่ได้ปัดข้าวไปทางนานะ อยู่ตรงคันนาเลย เดี๋ยวมาดูฝีมือคนขับ ว่าจะเก็บได้เนียบไหม <laughs> รับรองว่ามืออาชีพเขาต้องทำได้อย่างแนบเนียนแน่นอน เก็บมุมก่อน เก็บมุมก่อน มาเลยพี่ พาชมหน่อย นี่แหละ เก็บข้างคันนาครับ ชาวนาว่า ไม่ต้องห่วง เราเก็บให้หมด เก็บแบบเนียนๆ เก็บแบบเนียนๆ ไม่ต้องตามเก็บทีหลังนะ หนู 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 เร็ว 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 ได้ ได้ เร็ว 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 เอา โอ้ เรียบร้อย โอ้ ตัวใหญ่ ตัวเล็ก ไม่ใหญ่ ไม่ใหญ่ เอาให้ผัดเผ็ดครับ แซ่บๆ โอ้ ไม่ต้อง ไม่ต้อง บอกเลย เร็วนะ